จากว่าสิเสริมเหล็กเข้าไปข้างในพวกตัวสว่างกระแตละสิเสริมเหล็กให้คันเฮ็ดได้แค่นี้นะเชื่อมหัวแตกมันทุบลงไปก็เป็นอีกไอ้ธรรมดามน่ะ
มันใส่ผักมันบ่ได้ใส่หน่อยแล้วมันเปิดท้ายมันใส่หลายไหมครับ
รีโวเออ แล้วคนลงของก็มันลงเบาๆว่ะดิทิมบุ้มบั่มบุ้มบั่ม
เดี๋ยวสั่นมื้อเช้าผมเข้ามาแต่เช้า
เออลงเข้าไปเลยวะล่ะไปอยู่ มาหันเข้าไป เออคนอื่นเข้าไปได้คนอื่นไปบ่ได้
เดี๋ยว
คนอื่นเข้าไปได้คนอื่นไปบ่ได้
กูเปิด7-8 โมงบ่ครับ เดี๋ยวผมเข้ามาแต่เช้าเลย
อันนี้คือขาฝาท้ายนะครับ ตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นวงกลมนะครับ ถ้าบูทฝาท้ายเริ่มแตกเนี่ยตัวเมียแตกเราต้องเปลี่ยนแล้วก็รีบแก้ไขนะครับ อันนี้ปล่อยไว้นานจากวงกลมเนี่ยมันจะเป็นลูกแบบรูปไข่แล้วนะครับ มันต้องเป็นรูกลมมันจะไม่ใช่รูแบบเมื่อกี้นะครับเรายิ่งเราปล่อยไว้นานเนี่ยมันยิ่งกระชากแรงเหวี่ยงแรงอะไรเนี่ยมันจะทำให้ขาฝาท้ายเราเนี่ย เป็นรูปไข่นะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ อันนี้คือบูทฝาท้ายตัวเมียนะครับ เนี่ยจากเต็มๆเนี่ยกลายเป็นนี้เลยนะครับ ถ้าเราปล่อยไว้นานมันจะเริ่มให้ตัวได้ ดึงฝาท้ายเนี่ยมันเริ่มจะยึกยักยึกยักแล้วก็คือแบบนี้เลยนะครับ นี่คือบูท ตัวเมียแตกนะครับ อันนี้เราจะเอาแค่บูทตัวเมียนะครับ แล้วก็ตัวผู้เนี่ยเราจะไม่ใช้เพราะว่ามันเป็นของเทียม ดูของเทียมกับของแท้นะครับต่างกันเลย เราจะใช้ของแท้ติดรถนะครับ ก็คือตัวผู้ ส่วนตัวเมียเนี่ยเราจะใช้แค่ตัวเมียเห็นไหมครับเนี่ยตัวผู้บางๆเองนะครับ เราจะใช้แค่ตัวเมียนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะทำให้ฝาท้ายเราเนี่ยโยกเยกไปโยกเยกมานะครับ พอทำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เข้ารูปสวยงามเลยนะครับ อันนี้ก็คือดามบูทฝาท้าย revo นะครับ ใช้ไปเลยนะครับทีนี้ส่วนด้านนอกเนี่ยเราจะไม่เชื่อม เพราะว่า1รถลูกค้าเนี่ยมันเป็นชุดสีนะครับ มันจะไม่สีด้านนอก เราก็แค่ดามให้นะครับ อันนี้คราวนี้ลูกค้าก็ใช้ไปเลย ไม่มีแตกนะครับ เพราะเราดามกันไว้ให้แล้วนะครับ ขอบคุณครับ